ไปบ่สบายดีพี่น้องสบายดีช่วงโควิดสิบเก้าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
อีลอยไปใส่
เอาไป
มื้อนี้มารับลูกสาวพี่น้องมารับลูกสาวเมื่อบ้านปังอ่า
คันยังนี่ คือหัวหยองแท้
ผมเขาก็หมัก
เพราะว่าเขาป้าเขาลุงเพิ่นมีธุระ เราก็เลย มารับไปเลี้ยงอีกหนึ่งปี
โอ้ย
เพิ่งโพดบ่
โหดแท้ อืม
ไป
ใช่อะอาศัยทำไมผายพี่ปาก ฮะหาดังเนี่ย หันมาเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่ง
ผมก็ยังไม่ได้มี
ผมยังบ่ได้พี่มารับลูกสาวพี่น้องคนละคนละครึ่งทางในบ้านบ้านน้องแทนนี่
แม่
แต่งาก็พอเพิ่นไปแหละ แต่ตอนนั้นส่งโตกันนะบ่ได้ถ่ายเบิ่งซะ
แม่มองเขารัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มีด่านนี่ได้นะบ้านน้อยนี่กะ
นี่ด่าน ด่านเลย แต่เฮาเป็นพายขามไป
<laughs> เขาอยู่พุ่นบ่เฮ้ย
พระเจ้าบ่ได้ขามมาเฮาเลยขามไปเลย
เจ้าสิบ่นอนรับป่ะนี่
เจ้ามาฮอดแต่ห้องแล้วเจ้าขามานะร้อย
ฮะจะมาหอดถึงแล้ว
เจ้ามาฮอดแต่ห้องแล้วเจ้าขา
มาเดินแล้ว
เฮ้ยโทรมาบอกว่ามึงยังออกไปจ้ำ
ยังไว้อีกบ่
อืม
พ่อว่ามันจังไร นี่
อากาศเย็นเนาะ
เดี๋ยวอ่ะจะ
อยากกินข้าวแท้
จะอย่าว่านะคนรักไหน
เอ้า
ยัง
ใจอ่อนนะไปรักอะไร
กินอะไรได้ตอนมือ
ยังเลย
กินแต่ตอนมื้อตอนเช้าท่านกิน
กินแต่ตอนมืด
เออตอนแจ้งท่านกิน
กินยังแต่ตอนมืดนะ
กินกาแกงใหม่ กุ้ง
กุ้งไผ่
กุ้งแม่ตอบไปสอบน้องไร
นี่บ่ไม่ตอดเขาได้ค่ะมาเอากุ้งข่อย ตอดมากุ้งข่อยว่าแม่นบ่ ฮะ
เจ้าก็นอนน้ำฝอยคืนนี่
แม่ตอบมาชอบป้าหนูไง
ไม่ตอดส่งไปให้มันใหญ่ อืม ไอ้ที่เป็นหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้อง บ้านนาโมงน้อย ก็สิอยู่สองข้างทางนั่นแหละ อยู่กับสิดีมาได้เตอ
บ้านนี้ใกล้แล้วเนาะเพราะว่าแถวกลางตั้งกับหญ้าเด้
อืม
หญ้าเขียว
ใช่เนี่ยมีสีสัน
มีสีสันออกมายามหน้าแล้ว ด่านด่านสองอันนี้ด่านแรกเอาด่านกัน อันนี้ด่านสอง
ที่มีแล้ว
คืนแล้ว
กิน
เอ็นเนอร์จ้ะ
ด่านนี้เฮาก็สิพาไปเลย ให้เบิ่งมาเลยสอง เย็นบรรยากาศยามเช้า
คันคอ
ยามเอ้ย
คันคอยำยาก
อืม
ยำมังม่วงมาให้ซุมเธออยู่นะกูเลยทง ม่วงสุกลงหล่นหลาย มามีมีทงหนึ่งพอมีมีทงหนึ่ง ของกูดอนตกน้องสัญญากันตกเทละหน่วยสองหน่วย <laughs> เออ
โอ้มาซ้อนนะ
กกน้อยๆเลยพระเจ้าก็บักออกครึ่งหนึ่ง
น้อยบ่คือว่าบางใหญ่ๆ
กกใหญ่อยู่แต่ว่าเขาบักบักออกครึ่งหนึ่งมันก็เหลือครึ่งหนึ่งเด้
เออมันสูงเลยเนาะ
เออ
ของเฮาเหลือสามต้น
เออ
ต้นละเป็นหมื่น บอกโอ้
จังสิกิน
ยังสิกิน
หลายพันก็ว่าหลายพันว่าละหลาย
ตื่นตื่นมาเช้านี่ก็เต็มอยู่โอ้ยก็เก็บไว้ก็ย่านงัวมากิน
งัวกับบ่งัวไผดอก
โอ้ยงัวเขางัวเฮาเด้องัวเฮาก็เข้ามาบ่ได้
ไปทั่วว่า
ล็อกหัวไว้
ก็เป็นกัน
นอนน้ำยุ่งแมลงนะ
ว่าหยอก
ไป
นอนอยู่หรอ
นอนน้ำยุ่งแมลงอ่ะ
สินอนอยู่
นอน
เออโอเคโอเค
นอนเห็ดหยัง
อ่า ก็ระวัง
สินอนเลยสิมึงอ่ะ
ไปสิมาเอาน่ะ
นอน
นอนแล้วเขาแก่ไหมก็ทันแล้ว
เออ นี่ เจียดหัวยังใช้ลอยไปตัดไม้
เฮ็ดหัวอีสัน
ไป ได้เห็นแล้วแล้วขอบเพื่อนนั้น
เฮ็ดของเพื่อนน่ะแล้วแล้ว
แล้วจะเอาเฮ็ดหยังมาดิ
ไม่ออก
แล้วเอาไม้มาเฮ็ดหยัง
อ้อมน้องบ่
ไม่บ่ทันได้มี
แม่นก็
อันนี้ก็สิเป็นสะพาน
โอ้ยตกใจเลย
สะพานเชื่อมต่อระหว่างบ้านน้อยกับบ้านใหญ่
ที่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 ไทยก็เอิ้นว่าสะพานที่ลาวเอิ้นว่าขวา
สะพาน หัว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสมณะดำน่ะอะไรแค่
หัว หน้าดำมา
นาดำคำเครียดที่ตอนนี้ช่วงโควิด นี่อยู่นั่งกินก็อึด
หยุดบ่ ไปแม่งกระนู้นก็ได้ชีฮัโต
<laughs> ฮอดบ้านโนโมงแล้ว
นี่คือบ้านละโมงใหญ่
แต่ว่าฮกมากเลยมีแต่ป่า
เพราะว่าบ่ค่อยมีคนอยู่
มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
เป็นต้นไม้และใบหญ้า
เหม็น
ไม่หยัง มาลุ้นกันเนาะออกไป สิเจอด่านบ่ ยังบ่เปิดด่านทางนี้
บ้านน้อยยังบ่เปิด
ด่านมันน้อยเปิดไปเรียบร้อย
เปิดแต่บ้านบ้านน้อยก็ไปนั่งเผาอยู่ยังไม่ได้เปิด
บ่ก็เขาจะเอาซ้ายใส่น่ะเด้
เออเอาสายใส่แล้ว
เขาเจ้าก็ม้วนซ้ายคือกันแหละ
ม้วน
ด่านนี้โล่งเนาะ แต่ว่ามีแต่ป้องร้อนกับปปสปปสเขาเจ้ามายาม ประชาชนบ่ได้ยามที่แล้วนี่ มั่วเลย <laughs> เบิดหมู่บ้านเลย
เออ
บ่แตกตื่นติเนาะบ่
แย่งกัน
ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยได้ยินโรคว่าโควิดเด้
โคบวิด
บัดนี้ก็
เองกับโป้งนะผู้หญิง
โคบวิด
กินเต็งตะโปง โอ้โควิดนะคะว่ามันโควิด
หนาวดิ
หนาวยังใส่เสื้อแขนยาวสิหนาวจะบายเบิ่งขาก่อนดู เย็นบ่
อ่อน
อ่อนหัว ก่อนจะมากินก๋วยเตี๋ยวได้มัน อ่านี่ กินบ่
อะไร
อ่าจะเจ้าแล้ว
บ่ได้บ่บ่
ดู เลี้ยวถึงไปทางนั้นก็สิเห็นเฮือนองค์หญิง จอย หรือว่าไม่เฮซีจอย หรือว่าไม่ออกจอยหรือว่าเจ๊จอยหรือว่าอีจอยหรือว่าบักใบนะ โอ้
เราคือชื่อลาย
เอ๊ะทางเปิด ซื้อไว้ค่ะ
คือเดียวเป็นคนสื่อ เป็นคนดี
ขึ้นไปนี่กะ สิมีด่านเด็ก ทางซอยจอย
แต่ห้ามบ่อยากเข้าด่านเฮาก็เลยเลี้ยวซ้าย
ขึ้นไปนี่ก็สิฮอดเฮือนแหละ
บ้านโนนสูง
บ้านโนนสูง
มีหลังเดียว
อืมเอามาแกะห่าง อ๋อ
ไปทางไหน
ไอ้ยอสวยเรา
บ่เห็นเออเห็นย่างเข้าห้องน้ำอยู่ แสดงว่าไข้ขึ้นแล้วประจักษ์แล้ว มาเลยเก็บยังลอย
เจ๊จะนะจะมาฟ้องบายบาย
เก็บมะม่วงไปไว้ให้ไป
ไปจะอี
อืมว้ายข่อยกินอยู่ต้นมันพูดได้ข่อย
นี่กินมากระโต๊ะเด้
ข่อยขึ้นไปกินอยู่ต้นได้ยังมาเก็บมะม่วงมาไว้ให้กินนะ
มาไก่ซ้ำอ่ะ
สามหมากบ่นั่นนะ คือลายแต่สจนสิเตรียมถุง เป็น
ข่อยหนาว
อ่ะ โอ้ส่งคือ ลายดอกไม้เจียวเถอะ ไฟชื่อให้นะ
ผู้พันก็โดนบาดจวดเลยสิ
เอา ยัง ยังบาน
หน้าไพ่
อ้าว
นี่เหรอฟังนะ
อ่าโตควันขึ้นใส่หมกม่วงเลย กินบ่ได้ดอกหมกม่วงมันนี่
มีคนไป
มีควันไฟ โอ้ ควันเต็ม โอ้ย
บอกค่ะนะ
ของไผจะทุงนะเต็มอยู่นะ
เจ้าเจ๊ บัว
โอ้ยข่อยเก็บได้ใช้ข่อยเก็บมัน เอาไปให้พ่อดากับไอ้มี่เลย คนละถุง บักใหญ่
มักนี่
โดย อันนี้ของแม่ติงเก็บ อันนี้ของแม่ติงอันนี้
อันนี้
ล่นลายพี่น้องเลยโดย ล่นลายเดี๋ยวนี้ มองเศร้านะเต็มพื้นเลย
ยังมาห่วงนะ
โดย มันล่นหมดคืนเดี๋ยวงูควายบ่ได้เข้ามากิน คันอยู่ทงนะบ่ทันดอกบ่ทันงูควาย เผาอยู่ตลอด มันดิบลูกหลานะ
โอ้
มันเหี่ยวมันเหี่ยวมันเหี่ยว
ย
โดยมันเหี่ยว ออกมาออกมา
เอาถือเอาเองเลยคนมือแล้ว
เก็บใช่ไหม มันสุกเยอะ
สู้
จะบอกกินบ่ หืมตกปุกอีกเลย
ไม่ได้ใช้
จากตกปุกเลยคือว่า ออกมามามันสิถือหัวมา มันสิหล่นมันสิหล่นปุกใส่หัว
ที่มาอยู่ข้างนอก มันหลุดเก็บ ไปไปหอยไป
เมื่อยถืออย่างวะ <laughs> เมื่อยถือได้ถือเอาโลดเจ้าว่าซั่น เจ้าสิมาอยู่นำข่อยจักมื้อ บ่ลอย เจ้าสิมาอยู่จักมื้อ บ่พอมื้อ บ่ฮู้ อยู่ปีหนึ่งบ่
มาต้องกี่ขวด
แม่นบ่แม่นอีจูเนียร์บ่จัก
ก็บอก เออบอกมา
แม่นบักสร้างบ่จัก
ชานี่บอกมา
ไปเล่นใช้แต่ละมื้อนะอยู่บ้านปังนะ
เล่นนะพึ่งว่า
เล่นน้ำผึ้งกับไผอีก
อ่ะอาตนู
กับไอ้โตโน่สองคนนะ
สามสี่คน
ไผอีก
พึ่งแหละกาโตโน่แหละคือคน
เออจักคนบัดนี้
สี่คนหาคน
โอ้ยสามคน ยะ บ่บ่ เลี้ยวมาดูสิถ่ายรูปให้นี่ เลี้ยวมาเลี้ยวมา ยิ้มยิ้มยิ้ม ขอบใจสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี